นี่ ทีมหลังบ้าน พร้อมครับ
คิมอย่าบังอย่าเพิ่งเดินมา
ผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อยอำเภอกาบเชิงที่ 6 ได้นำสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเพื่อให้การ
ผมพันเอกเกียรติศักดิ์จารุวัฒน์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่2ครับ
ลูกน้องก็มาหมด
ครับ ฝันดี
ท่านนายกรอแป๊บนึงรอจัดสรร
ในเวลาดีๆขึ้นปีใหม่ ผม ทัพที่2และกำลังพลของกองทัพที่2ที่ อยู่ที่ชายแดน ขอ อนุญาตอวยพรให้ท่านนายก
เดี๋ยวชุดภาพครับ
ถ่ายแบบ ไม่มีกระเช้าเลยใช่ไหมไม่ไหวแล้ว
สวัสดีครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อันนี้จะไปแบบ
นี่ไง
ถึง9 ศพ นี่มาจากจังหวัดไหน
เชิงเทราครับ
อ๋อแปดริ้ว
จากคนรอ11ครับ
อ๋อ
มา
เข้ามา ไอ้พวกคุณผาเมืองนี่เนี่ย ที่ไหน แล้วก็กี่ เขาบอกนายแล้วเมื่อวาน ให้เอามา
กันบ่อย อ๋อมันก็จะมีที่วันนี้มีข่าวอะไรอะไรบางทีก็จับไปนั่งฮอกับผบกอง